สวัสดีครับพับกบพบกับผมนะครับพลไพศาลนะพลนะ ATC นะครับหรือว่าพล Autoguzcash นะฮะวันนี้ผมจะพามาดูคันนี้ครับเป็น Honda Integra นะฮะAV1 นะครับหรือว่าคันนี้จะอยู่ในปีที่ประมาณ 1984 นะครับวันนี้ผมจะพา มาวัด ค่าสีเป็นไมครอนของคันนี้เพราะว่ารถลูกค้าคันนี้ ต้องการที่จะทำสีใหม่หรือเปลี่ยนสีกับสีนั่นเองนะครับแล้วก็ ผมก็ได้เสนอลอกสีไปแต่ให้ดูคันนี้ว่ารถอะสวยมากหายากมากๆเลย มาเดี๋ยวเรามาดูความหนาของสี ก่อนที่เราจะทำกันนะฮะมาดูในชิ้นส่วนของบางโคลนเนี่ยฮะลูกค้าดูฮะ180ไมครอนฮะบางมากครับผม บางมากๆฮะมาดูอีกชิ้นส่วนหนึ่งหลังคาครับ นี่543ไมครอนก็ถือว่าก็ยังเป็นเรท ปกตินะฮะกลางๆครับ อ่ะประตู หน้าขวานะฮะ อันนี้ก็550ไมครอนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่ สีโป๊มันดันหรือว่า สีโป๊มันหมดสภาพนะครับลูกค้ามันก็จะเด้งมันก็จะดันออกปูดออกนะฮะ อันนี้ก็เป็นประตูหน้าซ้ายนะ เนี่ยฮะ ถ้าเกิดรถผ่านการทำสีหรือว่าโป๊มาเนี่ยคือ เครื่องมันจะฟ้องเลยอย่างเนี้ยความหนาเนี่ยเห็นชัดไหม 1,637 ไมครอนนะครับถือว่า หนานะครับเพราะเนี่ยเป็นสีโป๊เนี่ยเราจะเห็นได้เลย เนี่ยลูกค้าซูมมา มันจะเห็นเลยนะครับว่าความหนาของสีโป๊เนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้ดูอีกทีหนึ่งเลย ตรงนี้หนาจัดไม่ขึ้นเลยขึ้นนี่ 1,678 ไมครอนนะครับ มันจะเป็นอีก ตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ เอาง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าให้ท่านตัดสินใจได้ว่า ควรที่จะลอกสี หรือไม่ลอกสีนะครับข้อดีของการลอกสีกับไม่ลอกสีแตกต่างกันยังไงนะฮะข้อดีของการลอกสีเนี่ย <coughs> คือเวลาเราลอกแล้วเนี่ยเราจะถึงเนื้อเหล็กเลยนะครับ ถึงเนื้อเหล็กเราจะพ่น กันสนิมเป็นชั้นแรกก็คือเป็นอินบ็อกซี่กันสนิมไปก่อน แล้วอายุการใช้งานอ่ะ3 ปี 5 ปีอ่ะสบายๆเลยครับลูกค้าแล้วเรากล้าการันตีถ้าเกิดเราได้ลอกสีไปในของคันนั้นนะฮะ เพราะยังไงมันก็จบกว่าครับอันนี้ฝากไว้เป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะทำสีรถนะฮะ แต่คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากเนี่ยมาเดี๋ยวให้ดูภายในอีกทีหนึ่งฮะ เดิมมากสดมากฮะเนี่ยหรือพรมออกมาเปิดพรมออกมาฮะแพนได้เลย เดิมโรงงานเลยครับเดิมจริงๆฮะ ตอนนี้เรามองตาเปล่าอ่ะเรายังไม่เจอจุดที่ผุของรถคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวต้องขึ้นลิฟต์แล้วก็ดูใต้ท้องอีกทีหนึ่ง โอเคฝากไว้เป็นอีกตัวเลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่ ตัดสินใจที่จะทำรถหรือเปลี่ยนสีรถนะครับ ฝากร้านของเราไว้เป็นตัวเลือก อีกตัวเลือกให้ท่านละกันนะฮะ ติดต่อสายตรงครับ062ครับ698นะฮะ9826ครับ062ครับ698 9826นะฮะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ